เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Ford Focus ครับรถปี 2011 เครื่องเกียร์ดีสีสวยวิ่งวับตามนี้เลย ปีก็ยังใหม่ขายแค่ 68,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ปี 2011 ครับ 68,000 บาท เครื่องเบนซิน 2.0 ตัวแรงเหยียบพุ่งครับช่วงล่างแน่นนิ่ม สีขาวตัว 5 ประตู สีสวยงามครับ แม็กหล่อๆยางดอกดีใช้ได้ยาว บอดี้ก็สวยหน้าเดิมท้ายเดิม เครื่องเกียร์พร้อมใช้ได้เลย ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ